สวัสดีครับต้อนรับสู่เวลาข่าวของท่านกับข่าว 3 มิติวันนี้อาทิตย์ที่ 4 พฤศจิกายนนะครับสหพันธ์องค์กรผู้บริโภคร่วมกับเครือข่ายองค์กรผู้บริโภคทั่วประเทศร่วมกันออกแรงกระตุ้นกฎหมายทวงสิทธิผู้บริโภคมาตรา 61 อีกครั้งหนึ่งนะครับหลังจากที่พยายามมา 4 ปีจนได้รายชื่อผู้เข้าร่วมแล้วกว่าแสนคนโดยครั้งนี้จับประเด็นที่ผู้บริโภคถูกละเมิดสิทธิ์มาจัดฉายเป็นหนังสั้น 6 เรื่อง ติดตามกับคุณโสธิดาโชติวิจิตรครับ
เหตุการณ์จำลองผู้โดยสารรถตู้เสียชีวิตระหว่างทางจากกรุงเทพกลับบ้านเกิดที่ต่างจังหวัด ถูกยกมาเป็นประเด็นแรกในการทวงสิทธิผู้บริโภคในหนังสั้นเรื่องกลับบ้าน ที่ทั้งสองต้องจำใจโดยสารรถตู้คันนี้กลับมาในช่วงเทศกาลเพราะคนเยอะแต่รถให้บริการน้อย ซึ่งระหว่างทางก็มีคนนั่งเกินจำนวนกำหนด คนขับเมาจนได้กลิ่นแอลกอฮอล์ขับเร็วและเกิดอุบัติเหตุจนมีผู้โดยสารเสียชีวิตในที่สุด จุดจบของเรื่องคือไม่มีใครเข้ามารับผิดชอบ หรือรับผิดชอบไม่ทั่วถึง โดยภาพรวมสถิติอุบัติเหตุจากรถโดยสารสาธารณะปี 2555 มีผู้บาดเจ็บ 3,277 คน เสียชีวิต 239 ราย หนึ่งในจำนวนนั้นถูกยกมาเสนอในสารคดีสั้นเรื่องมาตรา 61 ชายคนนี้เคยเป็นดีเจหารายได้เลี้ยงครอบครัว แต่หลังประสบอุบัติเหตุรถตู้ก็พิการทำงานไม่ได้ และมีหนี้สินท่วมท้นขึ้นเรื่อยๆ ตลอดเวลาพยายามเรียกร้องสิทธิค่าชดเชย แต่จนแล้วจนรอดการดำเนินคดีก็ยืดเยื้อ เพราะบุคคลธรรมดาอย่างเขาก็ยากที่จะรู้เรื่องขั้นตอน เอกสาร และไม่มีองค์กรใดเข้ามารับผิดชอบโดยตรง
แล้วก็เรียกร้องไปแล้วเขาบอกว่า ถ้าอยากได้ก็คือให้ฟ้องเอาเพราะที่เราเรียกมันเยอะไป
ขอเวลาแจงอีกนิดนะคะ
นอกจากนี้ยังมีกรณีสิทธิผู้ใช้บัตรเครดิตที่ต้องสะดุดการค้า เพราะเหตุการณ์ทางการเมืองจนไม่มีเงินมาชำระหนี้ได้ตรงตามกำหนดทำให้ถูกทวงหนี้โหดและทำให้อับอาย หรือเรื่องที่ผู้บริโภคเคยเจอเกือบทุกคน คือปัญหาการใช้บริการกับเครือข่ายมือถือที่การติดต่อเพียง call center หลายๆ ครั้ง ก็ไม่ตอบโจทย์และแก้ปัญหาไม่ได้
แล้วทำไมผมต้องจ่ายในส่วนที่ผมไม่ได้ใช้ล่ะครับ
ทั้งหมดนี้เป็นส่วนหนึ่งที่ถูกยกขึ้นมาว่าประเทศไทยต้องมีมาตรา 61 เพื่อก่อตั้งองค์การอิสระเพื่อคุ้มครองผู้บริโภค
หนึ่งก็คือว่าเราเชื่อว่าจะมีคนที่เป็นปากเป็นเสียงแทนผู้บริโภคมากขึ้น เพราะขณะนี้เวลาทำกติกาทำกฎหมายออกประกาศต่างๆ หรือแม้กระทั่งการคิดค่าธรรมเนียมเนี่ยผู้บริโภคไม่เคยได้ไปมีบทบาท หรือไม่เคยได้มีส่วนร่วมเลย เพราะฉะนั้นกฎหมายฉบับนี้จะทำให้การทำต่างๆเนี่ยต้องมาขอความเห็นตัวแทนของผู้บริโภค อันที่สองเนี่ยก็คือเปิดเผยชื่อสินค้าตรวจสอบการคุ้มครองผู้บริโภคค่ะ ซึ่งอันนี้เนี่ยก็จะทำให้ผู้บริโภคเนี่ยรับรู้ข้อมูลข้อเท็จจริงมากขึ้นนะคะ
หมายถึงเปิดเผยกันได้ในสื่อสาธารณะอย่างนี้เลย
ถูกต้องค่ะ ถูกต้องค่ะ เพราะว่าขณะนี้กฎหมายออกมาจากกรรมาธิการร่วม แล้วก็ผ่านวุฒิสภาแล้ว เหลือรอการพิจารณาของสภาผู้แทนราษฎร นะคะ เพราะฉะนั้นถ้าสภาผู้แทนราษฎรเห็นชอบเนี่ยก็จะเป็นกฎหมายเลย
เลขาธิการมูลนิธิเพื่อผู้บริโภคยังอธิบายว่า องค์การอิสระที่ว่านี้ไม่ใช่สคบ.เพราะไม่ใช่หน่วยงานของรัฐจึงไม่มีข้อกำหนดในการตรวจสอบหน่วยงานของรัฐเช่นเรื่องการขึ้นค่าแก๊สค่าไฟค่าทางด่วนเป็นต้นสหพันธ์องค์กรผู้บริโภคมีความพยายามเสนอร่างพรบ.เพื่อการคุ้มครองผู้บริโภคมาตั้งแต่วันที่ 18 กุมภาพันธ์ 2552 หรือ 4 ปีมาแล้วโดยเริ่มแรกมีผู้ร่วมชื่อเข้าสนับสนุน 12,208 คนจนกระทั่งล่าสุดมีผู้เข้าร่วมชื่อมากถึง 107,905 คน แต่ร่างพรบมาตรา 61 ก็ยังไม่ผ่านความเห็นชอบออกมาบังคับใช้ตามกฎหมายได้ล่าสุดจึงเข้ายื่นหนังสือขอเร่งรัดพิจารณาต่อประธานสภาผู้แทนราษฎรเมื่อวันที่ 30 ตุลาคมที่ผ่านมาอีกครั้งโสธิดา โชติวิจิตร ข่าว 3 มิติรายงาน
คืนนี้ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชม สวัสดีครับ